สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ ล่าสุดนะตอนนี้นะครับพี่น้อง โอ้ยฝนตกอย่างหนักหน่วงนะครับพี่น้อง มืดอื้อคืออื้อคือเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยมองไม่เห็นภูหลวงเลยนะครับพี่น้อง นะภูหลวงหายนะครับพี่น้องตอนนี้นะฮะ ภูเขาหัวโล้นก็ไม่เห็นนะครับพี่น้องน่าจะตกแรงมากเลยนะฮะ เอฟ ซี โอ้ยแจ๋วเลยพี่น้องอย่างนี้ได้ยกยอแน่นอนนะครับพี่น้องลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ถ้าฝนตกแรงจะลงไปทำการยกยอนะครับนี่ เอ้ยตกลงมาพี่น้องเอ้ย นะครับ มา ผมเพิ่งหว่านปุ๋ยเมื่อเช้านะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ข้าวผมจะได้กินปุ๋ยหรือเปล่านี่ นะครับ โอ้ยตกมาอย่างหนัก เอฟ ซี มองไม่เห็น ภูหลวงเลยนะครับผม อืม นี่ครับ <coughs> อ่า ตกโดนๆเด้อเทวดาเอ้ย นะครับ นะถ้าตกแบบนี้นะฮะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่ นะครับ ก็รับรองนะ เอฟ ซี น้ำที่บ่อเต็มแน่นอนนะครับพี่น้องนะเนื่องจากน้ำมวลน้ำมหาศาลอ้าวมวลน้ำมหาศาลมาสั้น <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านครับโอ้ ตอนนี้หลานสาวก็นอนห่มผ้านะครับแม่เอาสมุดเข้าไปหน่อย โอ้ยายยายก็มานะครับโอ้ แม่ยายผม นะฮะ โอ้ <laughs> เหมือนลาอพยพเลยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นะ แม่
เอาเจ้าก็ปูอันนู้นมาด้วย
นี่นะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ ล่าสุดเนาะ ดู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  เอฟ ซี มวลน้ำมหาศาลไหลบ่าลงมาจากภูตะมองนะฮะแล้วก็ ชายคานะฮะ ตรงนี้เนาะโอ้ ผมวางแผนได้ดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่น่าล่ะผมทำไมมีแผนเนาะ <laughs> นะ มวลน้ำมหาศาลนะครับพี่น้องไหลบ่าลงมาจากภูเทือกเขาภูตะมองเนาะ เอฟ ซี ไหลบ่าผ่าน นะไปที่หน้าบ้านของผมนะ ลงสู่นะครับหน้าของผมนะฮะโอ้โห สุดยอดเลยนะการวางแผนผมทำคันคูนะเอาคันคูว่าสั้น <laughs> เนาะผมทำคันไว้เนาะ ไม่ ไม่ให้น้ำไหลบ่าลงสวนยาง ของย่าหนิงนะฮะ เอฟ ซี ผมทำลงไปแบบนี้นะครับพี่น้องนะ นี่แจ๋วเลย นี่นะครับผม สาเหตุเนาะทำไมผมอยากจะทำโรงรถตรงนี้นะฮะก็ อยากจะเอารถไถเนาะนำรถไถ รถยนต์นะหรือรถมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้นะครับพี่น้อง นะแล้ว บริเวณหน้าบ้านนะฮะ ได้เงินได้ทองเนาะ จะทำการเทพื้นนะฮะทุกท่าน อาจจะทำเป็น ตรงนี้นี่ ตรงที่รถไถจอดเนาะ นะก่อบล็อกขึ้นมาหนึ่งก้อนหรือสองก้อนนะฮะ ก็จะลาดปูนปูกระเบื้องนะเป็นที่นั่งเล่นนะครับพี่น้องอนาคตนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้เจ๋วพี่น้อง โอ้เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ เอฟ ซี นี่ ล้างนะครับพี่น้อง นี่แล้วทีนี้ น้ำนะน้ำฝนมัน ช่วงฤดูฝนมันเปียกนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องรถผมจะเปียกนะฮะ อืม มันเข้าไม่พ้นนะฮะ เอฟ ซี นะเข้าไปอีกก็ ชนบ้านนะครับอ่า เดี๋ยวมันจะเป็นสนิมเนาะทุกท่านก็เลยอยากจะทำโรงรถนะ อ่ะโมไซค์คุณ แม่ยายเนาะ มาจอดไว้ตรงนี้ นะ โอ้โห ฝนตกแบบนี้นะถ้าตกในตอนกลางคืนนะครับตก แรงแบบนี้นี่ สามารถนะออก นะฮะ เอฟ ซี ออกส่องกบส่องเขียดนะฮะผมไม่ไปไกลครับ เอฟ ซี ทุกท่านผมจะนี่แหละหน้าบ้านนะครับพี่น้อง นะส่องบริเวณหน้าบ้านครับ เอฟ ซี กบนี่กบแล้วก็เขียดนานะครับเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะ แค่บริเวณสวนยางนี้ก็ได้เป็นโลสองโลแล้วครับนะ นี่สวนยาง ของน้องสาวแม่แม่ยายเนาะด้านนู้นนะครับ แล้วก็สวนยางที่น้องชายไปกรีดรับจ้างนะฮะ โอ้กบเยอะนะฮะ นี่ โอ้โหตกแรงมากเลย นะ โอ้เสียดายน้ำชายคาตรงนี้เนาะ น้ำชายคาตรงนี้มัน มันไหลไปทางไหนเนี่ย นี่ครับ โอ้กิ่งยางเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกเนาะ นะฮะ มันเข้ามา เลยหน้าบ้านเราผมแล้วนี่ อ่าเดี๋ยวมันหักทับเนาะ นี่ครับ โอ้ตกแรงครับวันนี้นะ ภาวนาให้ตกเนาะ หนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลงไปดู มวลน้ำเนาะเดี๋ยวจะ ไปเป่งนะหรือไปปล่อยนะ เอฟ ซี ให้มันไหลลงบ่อเนาะไหลลงสระนะ เอฟ ซี นะ ให้กักเก็บน้ำไว้ตรงนั้นนะครับผม อ่าถ้าเต็มบ่อนี่โอ้โหสบายแล้วทีนี้นาเนาะ อ่า โอ้ตกแรงจริงๆครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้นี่ครับผม มัน ดินของผมมันไหลไปนู่นหมดแล้วเนาะ โอ้ยตกแรงจริงๆครับทุกท่าน ถ้าผมต่อเนาะ น้ำชายคาก็จะตกลงไปที่แดนเขาเนาะ เราก็ไหลวนมาตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่าน เออ หน้าฝนเนาะทำอะไรมันลำบากนะครับพี่น้อง อ่าต้องครับก็ก็เก๊กๆอยู่ที่บ้านนะครับผมอ่าเดินทางก็อันตรายครับ เอฟ ซี เนาะ อ่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับพี่น้อง <laughs> นะ มีแต่ ถ่ายบริเวณบ้านให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเนาะทุกท่าน อืม อ่ะก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ดูคลิปต่างๆให้กับทางช่องผมนะฮะ อ่าพอได้มีค่าปลาทูนะครับพี่น้อง <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะฮะอ่า ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยเอ้าคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ